ที่เป็นข่าวกีฬาฟุตบอลไทย บายอิชิสไตล์ประจำวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันดีครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงวันนี้ ช่องทางการถ่ายทอดสดวันนี้ทีมชาติเวียดนามเบอร์หนึ่งอาเซียนพบกับทางทีมชาติญี่ปุ่นเบอร์หนึ่งของทวีปเอเชีย โดยงานนี้จะมีการลงสนามประเดิมเกมแรกในกรุ๊ปดีนะฮะในการแข่งขันฟุตบอลอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์ทีมชาติเวียดนามทีมเบอร์หนึ่งของอาเซียนอันดับที่ เก้าสิบสี่ ของโลกพบกับทีมชาติญี่ปุ่นเบอร์หนึ่งของทวีปเอเชียทีมอันดับที่ สิบเจ็ด ของโลกในวันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาของประเทศไทยณสนามอันอาชูมาม่าสเตเดียมกรุงโดฮาประเทศกาตาร์ติดตามการถ่ายทอดสดทางช่อง YouTube เอ เอฟ ซี Asian Cup ในครั้งนี้ได้เลยครับสำหรับทีมชาติไทยภายใต้การนำทัพของกุนซือญี่ปุ่นมาสดาอิชิอิอยู่กลุ่ม F ร่วมสายกับทางซาอุดิอาระเบียคีร์กิสถานและก็โอมานโดยทีมชาติไทยประเดิมเกมแรกพบกับทางทีมชาติคีร์กิสถานทีมอันดับที่ เก้าสิบแปด ฟีฟ่าแรงกิ้งโลกในวันที่ สิบหก มกราคมเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีณอับดุลดาบินคาลิฟาสเตเดียมในครั้งนี้นั่นเองครับก็เป็นว่างานนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจญี่ปุ่นกันด้วยนะฮะว่าจะสามารถเอาชนะเวียดนามไปได้เท่าไหร่กันแน่ในค่ำคืนวันนี้หรือจะเสมอกันอันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ ด่วนเลยนะโจ้ห้าหลาโพสต์ถึงแฟนบอลโลกสวยหลังเอกนิษฐ์ปัญญาสันติการพลิกที่ญี่ปุ่นในครั้งนี้ โดยงานนี้โจ้ห้าหลาสรยุทธชัยคำดีนะฮะยอดตำนานกองหน้าทีมชาติไทยได้โพสต์จ้วกพวกแฟนบอลโลกสวยทันทีหลังเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาดาวรุ่งทีมชาติไทยได้บรรลุในการเซ็นสัญญากับทีมญี่ปุ่นอุระวะเรดไดมอนด์ภายใต้หัวหน้าคนใหม่พอชมาติอัสฮอกโมหลังจากถอนตัวจากทางทีมชาติไทยและก็เดินทางไปซ้อมกับทีมญี่ปุ่นเพียงแค่สามวันเท่านั้นก่อนจะได้รับการเซ็นสัญญาจากทางโค้ชคนใหม่ชาวนอร์เวย์ทันทีล่าสุดนั้นสรยุทธชัยคำดีได้โพสต์ข้อความเอกนิษฐ์จะกลับมาช่วยทีมชาติไทยแน่นอนแต่ไม่ควรจะเป็นยุคนี้ พวกโลกสวยเห็นกันหรือยังการไปเล่นทีมชาติในยุคนี้กับอนาคตของเขาเจ้าหนังสือเป็นคนเก่งวันหนึ่งเขาจะกลับมาช่วยทีมชาติไทยอย่างแน่นอนแต่ไม่ควรจะเป็นยุคนี้สรยุทธชัยคำดีได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ครับก็เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงคู่สองกลุ่ม A จีนเจอกับทางทาจิกิสถานบุกจัดหนักสุดท้ายเจ้าประเดิมนัดแรกไปเลยนะ โดยการนี้ทางคู่สองวันนี้เมื่อทางศึกฟุตบอลอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์ลงสนามคู่ที่สองของวันนี้ สิบสาม มกราคมเป็นการลงสนามของทีมในกลุ่ม A ซึ่งกรุ๊ป A ก็จะมีกาตาร์จีน ทาจิกิสถาน และก็เลบานอน จีนทีมอันดับที่ เจ็ดสิบเก้า ของโลกพบกับทางทาจิกิสถาน ทีมอันดับที่ หนึ่งร้อยหก ของโลก แข่งขันในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาของประเทศไทย ณ สนามแอฟดูราบินนัสเซอร์ บินคาฟา สเตเดียม ประเทศกาตาร์ ปรากฏว่าครึ่งแรกทาจิกิสถานทำได้ดีกว่านะฮะ จากการโจมตีอย่างหนักเข้าใส่จีนอย่างต่อเนื่องในครั้งนี้ แต่ครึ่งแรกทั้งคู่ไม่สามารถทำประตูกันได้ เสมอกันไป ศูนย์ต่อศูนย์ เข้าสู่ครึ่งหลัง ทั้งสองคนยังเล่นได้อย่างสูสี แต่ก็ยังไม่สามารถที่ทำประตูกันได้ จบเกมทีมชาติจีนยักษ์ใหญ่จากแดนมังกร เสมอกับทางทาจิกิสถานไป ศูนย์ต่อศูนย์ ในครั้งนี้สำหรับทีมชาติไทยภายใต้การนำทัพของกุนซือญี่ปุ่น มาสดาอิชิอิ เพิ่งจะประเดิน เดินทางมาถึงประเทศกาตาร์ในวันนี้ ซึ่งเป็นชาติสุดท้ายที่เดินทางมาถึงกาตาร์และจะลงซ้อมทันที ไทยอยู่กลุ่ม F ร่วมสายกับทางซาอุดิอาระเบีย คีร์กิสถาน และก็โอมาน ทีมชาติไทยจะประเดิมเกมแรกพบกับทางทีมชาติคีร์กิสถาน ทีมอันดับที่ เก้าสิบแปด ฟีฟ่าแรงกิ้งโลกในวันที่ สิบหก มกราคม เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ณ อับดุลราบินคาลิฟาสเตเดียมในครั้งนี้นั่นครับอ่าแต่ผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กัน ว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาได้ยังไงสหรัฐอยู่เย็นชี้ซาอุดิอาระเบียสุดหิน แข้งทีมชาติไทยกระหายลงฟาดแข้งศึก เอ เอฟ ซี เอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม ในครั้งนี้เป็นอย่างมาก โดยสหรัฐอยู่เย็นยกนิ้วสปิริตทีมชาติไทยชุดนี้ยอดเยี่ยมทุกคนนะฮะ ทุกคนนั้นกระหายอยากจะลงสนามบนเวทีเอเชียนคัพ ยอมรับว่าซาอุดิอาระเบียที่บอกแข็งโป๊ก ส่วนคีร์กิสถานและก็โอมานคุณภาพเหมือนกัน เชื่อใครเริ่มต้นดีกว่าโอกาสเข้ารอบสูงสูงตาม ล็อกเป้าช่วยช้างศึกทะลุเข้าถึงรอบให้ลึกที่สุด พร้อมให้สัญญาแฟนบอลไทยจะทำผลงานให้เต็มที่ในครั้งนี้อย่างแน่นอนนะโดยเจ้าตังสารัชอยู่เย็นกองกลางทีมชาติไทยชุดใหญ่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงความพร้อมหลังได้ลงซ้อมมาแล้ว สอง วันเต็มๆที่ประเทศกาตาร์ก่อนจะมีคิวช่วยทัพช้างศึกลงเตะนัดเปิดสนามรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม F ในศึกฟุตบอลนะฮะ เอ เอฟ ซี เอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบสุดท้ายพบกับทางคีร์กิสถานในวันอังคารที่ สิบหก มกราคมนี้ซึ่งมิดฟิลด์วัย สามสิบเอ็ด ปีได้กล่าวเลยว่าตอนนี้ทุกคนพร้อมเกือบจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว แต่ละคนก็มีความกระหายที่อยากจะลงไปเล่น คิดว่าถึงวันแข่งทุกคนน่าจะพร้อมเต็มที่ ส่วนเรื่องการปรับตัวอาจจะต้องใช้เวลาอีกสักนิดหนึ่ง ส่วนสภาพอากาศเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาอะไร เช่นเดียวกับสภาพแวดล้อม การเดินทาง สนามฝึกซ้อม ไม่ได้มีปัญหาอะไรในเวลานี้เป้าหมายในทัวร์นาเมนต์นี้แน่นอนว่าทุกคนมาอยากจะผ่านรอบแรกให้จงได้ แต่ส่วนตัวก็หวังจะเข้ารอบไปให้ลึกที่สุดเท่าที่ทำได้ ทุกคนมีเป้าหมายเหมือนกัน คู่แข่งทุกทีมก็น่ากลัวอยู่แล้ว แต่ก็ต้องยอมรับนะว่าซาอุดิอาระเบียน่าจะแข็งแกร่งที่สุด ส่วนอีกสองทีมก็มีคุณภาพเหมือนกัน อยู่ที่ว่าเรานั้นจะเริ่มต้นได้ดีแค่ไหน ใครที่มีโอกาสได้เล่นในเกมแรกและมีความพร้อมน่าจะโชว์ผลงานออกมาได้ดีส่วนคนที่ยังไม่ได้ลงไปทำหน้าที่ก็จะ support อย่างเต็มที่ซึ่งดาวเตะจากทาง บี จี ปทุมได้กล่าวปิดท้ายอีกว่าทีมชุดนี้เป็นอีกทีมหนึ่งที่มีสปิริตค่อนข้างจะดีมันเป็นรายการที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียทุกคนก็อยากจะทำผลงานออกมาให้ได้ดีและทุกคนก็พร้อม support ซึ่งกันและกันอยากจะให้แฟนๆมาทุกคนมาให้เป็นกำลังใจและทราบว่าตอนนี้มีการถ่ายทอดสดแล้วก็อยากจะให้ทุกคนเฝ้ารอและติดตามกันเยอะๆซึ่งพวกเราเองสัญญานะว่าจะทำผลงานให้ออกมาที่สุดและในทุกเกมที่ลงไปเล่นในครั้งนี้ สำหรับโปรแกรมนัดเปิดสนามระหว่างทีมชาติไทยทีมอันดับที่หนึ่งร้อยสิบสามของโลกพบคีร์กิสถานทีมอันดับที่เก้าสิบแปดของโลกนั้นจะแข่งขันในวันอังคารที่หกสิบหกมกราคมที่สนามอับดุลราบินคาลิฟาสเตเดียมเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาของประเทศไทยและก็ถ่ายทอดสดทางช่อง พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก และก็ช่อง T Sport เจ็ด ในครั้งนี้นั่นครับอ่าแต่ผมเป็นว่างานนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจและไปร่วมเชียร์พวกเขากันด้วยนะเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับแข้งทีมชาติไทยซ้อมฟูลทีมวันที่สองอิชิอิจัดแท็กติกใส่เต็มสูบในครั้งนี้โดยงานนี้ ยี่สิบหก นักเตะทีมชาติไทยซ้อมต่อเนื่องวันที่สองที่กาตาร์ด้านของมาสดาอิชิจัดทีมแบ่งข้างเล่น สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ด ใส่แท็กติกเด็ดนะฮะรวมทั้งรูปแบบการเล่นใช้สยบคีร์กิสถานอีกทั้งยังเน้นเพิ่มความฟิตเข้าไปหวังลูกทีมเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนจะเตะเปิดสนามเอเชียนคัพในวันอังคารที่จะถึงนี้โดยความเคลื่อนไหวของทางด้านของทีมชาติไทยชุดใหญ่ภายใต้การคุมทีมของมาสดาอิชิอิโดยมีทางบาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำเป็นผู้จัดการทีมชุดสู้ศึกฟุตบอล เอ เอฟ ซี เอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์ระหว่างวันที่ สิบสอง มกราคมถึง สิบ กุมภาพันธ์โดยทัพช้างศึกอยู่ในกลุ่ม F ร่วมสายกับทางคีร์กิสถานโอมานและก็ซาอุดิอาระเบียล่าสุดนั้นเมื่อวันที่ สิบสาม มกราคมที่ผ่านมาเวลา สิบนาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นช้ากว่าไทย สี่ ชั่วโมงนักเตะช้างศึกลงฝึกซ้อมวันที่สองต่อเนื่องโดยบรรยากาศยังคึกคักเช่นเดิมแถมนักเตะเพิ่งได้ให้กำลังใจหลังเมื่อช่วงบ่ายได้มีคุณหญิงปัทมาลีสวัสดิ์ตระกูลนะฮะคณะกรรมการและก็คณะกรรมการโอลิมปิกสากล ไอ โอ ซี และคณะกรรมการบริหารสภาโอลิมปิกแห่งเอเชียเดินทางมาให้โอวาทพร้อมส่งกำลังใจให้ถึงโรงแรมที่พักด้วยในครั้งนี้ โดยการฝึกซ้อมในครั้งนี้มาสดาอิชิอิเฮดโค้ชทีมชาติไทยนำลูกทีมทั้ง ยี่สิบหก คนลงฝึกซ้อมโดยที่ไม่มีนักเตะคนใดได้รับอาการบาดเจ็บซึ่งเน้นไปที่การเพิ่มความฟิตของร่างกายและก็เริ่มให้ลงเล่น สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ด ท่ามกลางสภาพอากาศจำนวน ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ใช้เวลาในการลงสนามไป หนึ่งชั่วโมงกับอีก สามสิบ นาที โดยสำหรับโปรแกรมของทีมชาติไทยประกอบไปด้วยวันอังคารที่ สิบหก มกราคมพบคีร์กิสถาน วันที่อาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมพบโอมาน และก็วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมพบกับทางซาอุดิอาระเบีย โดยทุกนัดถ่ายทอดสดทางช่อง พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก และก็ทีสปอร์ต เจ็ด ในครั้งนี้นั่นเองครับ และนี่ก็เป็นที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by Ishi Style ประจำวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ